สุ่มพันล้านจะได้อะไรบ้าง ฝากกดไลค์กดติดตามและไปรับชมกันเลยครับ
Oh my God.
เอา <laughs> เวรกรรมทุกคน โอ้โห อันนี้คือสุ่มมา 20 นาทีแล้วนะ นี่เลยมันขึ้นงี้เลยทุกคน disconnect เพราะว่า being idle ก็คือผมไม่ได้แตะมา 20 นาทีละ โอ้โห ก็คือสุ่มนานมากๆเลยทุกคน โห มันนานจริงอะมามามาเดี๋ยวเราเข้าไปสุ่มต่อเลยดีกว่า ก่อนจะสุ่มต่อเดี๋ยวผมให้ดูอัปเดตนิดนึง ตอนนี้ผมมีอยู่ทั้งหมด 700 ตัว และจะสังเกตว่า โอ้โห เยอะจริงๆเลยทุกคน
Oh my God.
นี่เลยมันก็ขึ้นมาประมาณนี้เห็นไหมก็มี rainbow มีอะไรบ้างมีประมาณนี้เลย คือเยอะมากๆเลยนะทุกคน อันนี้คือมี game pass กระเป๋ามีอะไรแล้วนะ ก็ผมคิดว่ามันน่าจะใกล้เต็มละ เดี๋ยวเราลองมาสุ่มกันต่อเลยดีกว่า นั่นไงทุกคน <laughs> ก็เต็มแล้วนะทุกคน เหลือตังค์ประมาณ 200 ล้านนะ จริงๆผมสุ่มใกล้หมดแล้ว เพราะตะกี้ก็สุ่มมาจาก 1,100 ล้านเนาะ ก็คือตอนนี้สุ่มมาแล้ว 900 ล้าน เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันเลยดีกว่านะครับ ก็นี่เลยคือสัตว์เลี้ยงของผมตอนนี้นะ 730 ตัวนะครับ อันนี้ผมใส่กันว่างไว้ 300 กว่า B เนาะ ก็คือผมสุ่มไปแล้ว 729 ตัวนั่นเองนะครับทุกคน ก็นี่เลยนะครับ จะสังเกตว่ามีหมาป่า มีอะไรโคตรเยอะเลย เดี๋ยวขอไปทำการทำเป็นตัวทอง แล้วก็ตัวเรนโบว์แป๊บหนึ่งนะทุกคน ก็ผมจะบอกว่ามันเยอะมากจริงๆเลยเว้ยทุกคนนี่เลยนะครับ <laughs> นี่อันนี้ก็คืออันนี้ตัว mythical นะแต่ตัว mythical จะไม่เยอะมากนะอันนี้ผมจะให้ข้อสังเกตนิดนึงนะทุกคนว่าผมสุ่มพันล้านอ่ะมันได้มาเยอะก็จริงนะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ตัวที่แบบเป็นซานต้าอะไรเงี้ยซานต้านี่ก็อาจจะได้ค่อนข้างที่จะยากก็ผมแนะนำนะถ้าเกิดว่าใครอยากได้จริงๆแล้วก็ไปซื้อพวกเพชรอ่ะจากกลุ่ม Facebook อ่ะประมาณ 30-40 บาท 50 บาทแล้วมาซื้อร้านค้าผมก็น่าจะพอซื้อได้นานอยู่พอสมควรนะทุกคน rate ช่วงนี้ก็น่าจะประมาณ400-500 ล้านอะไรประมาณนี้ถ้าแบบ 40-50 บาทประมาณนี้ก็ลองดูแต่นี่เลย <laughs> จะสังเกตว่าอันนี้นี่ก็คือผมก็ทำมาเรื่อยๆแล้วทุกคนคือมันก็ใช้เวลานานมากๆเลยนะแต่เป็นว่าเดี๋ยวกลับมาดูตอนที่ผมทำตัวทองเสร็จหมดกันเลยดีกว่า โอเคผมกลับมาแล้วทุกคนก็ <laughs> นานพอสมควรเลยตอนนี้ก็คือประมาณนี้เลยทองเต็มโอ้โห แบบ ทองเต็มคลังเลยทุกคนแบบโอ้โหมันทองมากทุกคน <laughs> นี่เลยแล้วก็มี rainbow goblin คั่นอยู่ตรงนี้ คือทองที่เป็นกอบลินนี่ก็คือโคตรเยอะเลยทุกคนเดี๋ยวมาทำเป็น rainbow กันต่อครับทุกคนจะบอกว่าตะกี้นี้ที่ผมทำตัวทองทั้งหมดอ่ะผมฟังเพลงไปด้วยอ่ะ7เพลงทุกคน
Oh my god.
7เพลง ประมาณ 6-7 เพลงประมาณนั้นเลย6เพลงมั้งไม่แน่ใจแต่ประมาณนั้นแหละ 6-7 เพลงคือนานมากๆเลยเว้ยทุกคนคือนานจริงๆก็เดี๋ยวมาทำ rainbow กันต่อผมคิดว่าอันนี้น่าจะไม่นานมากแล้วแล้วเดี๋ยวเราไปสุ่มกันต่อให้มันครบเลย โอเคก็ครบพันล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็ mythical ออกประมาณ 30 กว่าตัวนะ32 ตัวแล้วก็ legendary ก็เกือบ 200 อ่ะและด้วยความที่ตอนนี้สัตว์เลี้ยงผมเยอะมากๆเดี๋ยวผมจะทดลองฟิวส์ให้ดูนิดๆหน่อยๆแล้วกันก็ตอนนี้ผมจะลองผสมดูนะกอบลินเนี่ย มันมีอยู่ตรงเนี้ยซึ่งผมก็ไม่รู้จะไปทำอะไรนะทุกคนกอบลินที่เป็น rainbow เนี่ยก็ตอนนี้มีอยู่เยอะมากๆเลยนะทุกคนอันนี้ก็คือสุ่มมาละเรียบร้อยนี่เลยตอนนี้ก็จะเหลือตังค์อยู่ประมาณ60 กว่าล้านก็ผมขี้เกียจสุ่มแล้ว <laughs> มันเยอะเกินทุกคนคือโอ้โหขนาดผมมาฟิวส์มาอะไรประมาณนี้ก็อ่ะ3ตัวก่อน ปึ๊บ3ตัว ได้เป็นตัวนี้นั่นเองนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นตัวเก่านะตัวเก่าจาก Tech World ในอัปเดตที่แล้วก็ ผมรู้สึกว่ามันก็เฉยๆนะทุกคนตัวเนี้ยงั้นลอง6ตัวแล้วกัน6ตัวได้กวางครับทุกคน6ตัวจะได้กวางงั้นผมว่า6ตัวเนี่ยน่าจะโอเคก็จริงๆตอนนี้ผมมีเยอะแหละผมจะ อ่ะใส่ไปให้ได้ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันจะได้กวางทุกคน ผมว่าโอกาสก็ค่อนข้างที่จะสูงที่จะได้กวาง เอาเป็นว่าเพื่อนๆ ลองไปทำดูแล้วได้ยังไงก็ลองมาคอมเมนต์บอกกันได้นะ คือผมก็ไม่กล้าการันตีหรอกว่ามันจะได้กวาง เพราะว่า วันที่ผมอัดเนี่ยมันอาจจะมีโอกาสที่ได้กวางแบบ100%อะไรเงี้ย แต่ว่าอีกวันหนึ่งก็อาจจะโอกาสได้น้อยลงอะไรเงี้ย คือผมเคยลองเล่นเครื่องเนี้ย มันไม่ค่อยสม่ำเสมอเว้ยทุกคนมันแล้วแต่วันอ่ะเห็นไหมผมได้ Star Surfer มาเพิ่มอะไรประมาณเนี้ย ก็ประมาณนี้ขอลองตัวด้านบนบ้างดีกว่า ตัวกวางอ่ะ สมมุติว่า หมาป่านี่ อ่ะหมาป่ายังไม่สามารถผสมได้นะทุกคนก็น่าจะโหดเกินแล้วก็งั้นผมขอลองกวางแล้วกัน กวาง3ตัว ได้หมาป่า rainbow 1ตัวนั่นเองนะครับทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช้ได้เลยใช้ได้เลยมาเอาอีกเอาอีก ก็ผมจะทำเป็นหมาป่า rainbow เยอะๆเลยแล้วกันเดี๋ยว <laughs> ฟิวส์เข้าไปฟิวส์เข้าไปทุกคน อ่ะใช้กวาง3ตัว เอ๊แต่พอผมใช้ไปสักพักก็เหมือนเริ่มไม่เที่ยงตรงนิดนึงแล้วว่าทุกคนเป็นว่าก็ไปลองเล่นกันดูได้นะครับ ลองไปทำกันดูตามนี้ แต่ก็อย่าเสียสัตว์เลี้ยงไปเยอะแล้วกัน เพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยงนิดนึงกับการมาเล่นเครื่องฟิวส์นะ แต่ก็ประมาณนี้นี่เลย นี่เลย เห็นไหมสำหรับการสุ่มพันล้านนะครับ ก็ตามข้อสรุปนะครับ ก็คือมันก็ได้เยอะพอสมควรเลยเว้ยก็โอกาสนี่การออก mythic ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะ ถึงผมจะมี game pass แต่ผมว่าเท่าที่ดูมานะ ปกติมันก็ไม่ได้ออกเยอะขนาดนี้ก็ออก mythical ต้องค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าก็ผมก็ได้ซานต้าตัวทองมาแค่ 2 ตัว ส่วน mythical อีก 2 ตัวที่ไม่ใช่ตัวซานต้านะ damage มันจะต่ำกว่าตัวจิ้งจอกตัวเก่าประมาณนิดเดียวอ่ะ คือจิ้งจอกตัวเก่า rainbow 110B ใช่ไหม อันนี้ก็ 106B เงี้ย คือน้อยมาก ก็ส่วนซานต้าก็ประมาณ 360B นะครับ อาจจะเพิ่มขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวก่อนจบคลิปในวันนี้ผมจะให้ดูคอลเลกชันของผมนิดนึง ก็นี้นะครับคือสัตว์เลี้ยงที่ผมมี <laughs> จริงๆ คือมีอีกเยอะแหละ แต่ผมโยนเข้ามาในแบงก์ตอนที่จะสุ่มพันล้าน เพื่อให้เห็นภาพว่าพันล้านได้อะไรบ้าง เดี๋ยวผมขอทำการถอนสัตว์เลี้ยงจากธนาคารที่ผมฝากไว้ก็มา เดี๋ยวเราลองมาดูเลยดีกว่า ว่ามันจะออกมาประมาณไหนโอ้โห ก็นี่เลยทุกคน
Oh my god.
อันนี้เลย คือคอลเลกชันสัตว์เลี้ยงของผมในตอนนี้นะทุกคน 247 ตัวนะครับ ผมจะใช้เป็นตัว 300B จิ้งจอกตัวเก่านะครับ ยังไม่ได้ใช้เป็นทีมซานต้าตัวใหม่เนาะ ก็ผมได้แลก จิ้งจอกส่วนหนึ่งเป็น Exclusive นะครับ ก่อนที่มันจะอัปเดตมาเป็นพวกแมวเศร้าเป็นอะไรพวกเนี้ย ก็ตอนนี้ผมยังไม่ได้ต้องการทีมซานต้านะครับ เพราะว่าตอนนี้ทีม 300B รุ่นเก่าก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ไว้ถ้าเมื่อไหร่ทีม 300B ของผมอะทีมหมาจิ้งจอกเนี่ย มันเริ่มฟาร์มไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวผมก็จะเอา Exclusive ไปแลกทีมใหม่ ประมาณนี้แหละ แต่ก็สำหรับคลิปนี้ขอพอไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ